สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นั้นมีแนวข้อสอบดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ สำหรับในข้อแรกนะครับจะเป็นเรื่องของจำนวนครับ โดยเขาบอกว่าจำนวนบวกสามจำนวนเรียงกันครับบริเวณนี้นะครับผลบวกของกำลังสองนะครับของแต่ละจำนวนนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบครับถามว่าผลบวกของเลขนะครับสามจำนวนนั้นเนี่ยเป็นเท่าใด เพราะฉะนั้นวิธีการคิดของข้อนี้นะครับเราจะต้องนำตัวเลขนั้นมาเขียนเรียงกันนั่นเองจะมีวิธีการคิดอย่างไร ไปดูกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นสิ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนได้ดูก็คือการพิจารณาจากการสุ่มตัวเลือกนะครับ สมมติว่าข้อแรกนะครับเราไปสุ่มที่ข้อกอไก่นะครับมา แน่นอนว่าเราต้องการให้มีผลบวกทั้งสามตัวเลขนะครับของจำนวนนั้นแปลว่าคำตอบที่เราได้นะครับจะต้องเป็นการบวกกันมาแล้วของจำนวนสามจำนวน ดังนั้นวิธีการคิดก็คือเราจะนำเอาช้อยนะครับมาลองหารด้วยสามดูก่อนเมื่อได้คำตอบออกมานะครับจะรู้ว่าคำตอบของตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของตัวเลขทั้งสามตัวพอดี ยกตัวอย่างเช่นข้อกอไก่นะครับเราสุ่มเอาสิบสองมาหารด้วยสามครับจะได้เท่ากับเลขสี่ซึ่งเลขสี่นั้นจะเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางถูกต้องไหมครับดังนั้นสามตัวเลขที่เขียนเรียงกันก็จะเป็นเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขห้าจากนั้นโจทย์บอกว่าให้เอาผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนก็คือเอาแต่ละจำนวนนั้นไปยกกำลังสองนั่นเองนะครับพูดง่ายๆตัวนี้เมื่อเราเอาไปยกกำลังสองแล้วนะครับปรากฏว่าผลบวกของเราเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับแค่ห้าสิบแค่นั้นเองแปลว่าคำตอบนี้ยังไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับจากนั้นเราจะเห็นว่าห้าสิบนะครับเมื่อเรามาดูจากช้อยเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเป็นตัวเลขที่ห่างกันพอสมควรแปลว่าถ้าเราลองกระโดดข้ามนะครับมาเลือกที่ช้อยคอควายดูเราก็จะเอาสิบแปดที่เป็นคำตอบในช้อยนะครับมาหารด้วยสามดูซิพบว่าหกนะครับจะเป็นข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางแปลว่าตัวเลขสามตัวที่เราจะเขียนก็คือห้า หก เจ็ดนั่นเองนำทั้งสามตัวนี้ลองไปยกกำลังสองและเอามาบวกกันครับพบว่าคำตอบที่บวกกันได้นั้นเท่ากับหนึ่งร้อยสิบพอดีเลยซึ่งตรงกับเงื่อนไขจากโจทย์ที่เขากำหนดมาตรงนี้แปลว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องนะครับซึ่งจะได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือผลบวกของตัวเลขทั้งสามจำนวนเราก็เอาห้า หกและเจ็ดนั้นมาทำการโซเดมาคอมกินตับกันจ้า <laughs> เพราะฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้จึงตอบสิบแปดในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับ สำหรับข้อต่อมานะครับเขาบอกว่าในการสอบวิชาคณิตศาสตร์จำนวนยี่สิบข้อครับโดยให้ข้อสอบหนึ่งข้อนั้นเป็นหนึ่งคะแนนความน่าจะเป็นที่จะสอบได้มากกว่าสิบคะแนนนั้น คือข้อใดเพราะฉะนั้นข้อนี้นั้นเกี่ยวข้องกับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคิดคำตอบของข้อนี้จะเป็นอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอธิบายได้แบบนี้ครับสำหรับเนื้อหาของความน่าจะเป็นนั้นจะมีวิธีการพิจารณาอยู่แค่สองส่วนก็คือส่วนที่เราสนใจนั่นก็คือสิ่งที่โจทย์เขาถามครับและหารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปออกมาเป็นคำสั้นๆก็จะเขียนเป็นลักษณะหัวใจนะครับหารด้วยทั้งหมดแบบนี้นั่นเอง สิ่งที่เป็นหัวใจก็คือสิ่งที่เขาถามนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่จะสอบได้มากกว่าสิบคะแนนแปลว่าคะแนนที่มากกว่าสิบนั้นจะเป็นหัวใจของเราครับดังนั้นคำว่ามากกว่าสิบในการทำข้อสอบยี่สิบข้อก็จะหมายถึงคำคำตอบที่เป็นตั้งแต่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปเรื่อยๆจนถึงเลขยี่สิบงั้นถ้าเราจะนับจากสิบเอ็ดไปจนถึงยี่สิบก็จะพบว่ามีทั้งหมดสิบกรณีแปลว่าเลขสิบนั้นเป็นสิ่งที่เราจะเอาไปเขียนในช่องของหัวใจข้างบนนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่เป็นไปได้ก็คือเหตุการณ์ของคะแนนที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดนั่นเองจะพบว่าคะแนนที่เป็นไปได้จากการสอบคณิตศาสตร์ยี่สิบข้อเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยคงอาจจะลืมประเด็นหนึ่งไปก็คือการที่เรามีข้อสอบยี่สิบข้อเนี่ย จะไม่ได้มีทั้งหมดแค่ยี่สิบกรณีเพราะอย่าลืมว่าเราอาจจะทำผิดทั้งหมดก็ได้ถูกต้องไหมครับถ้าเราทำข้อสอบยี่สิบข้อนี้ผิดหมดเลยแปลว่าเราก็มีโอกาสได้ศูนย์คะแนนเพราะฉะนั้นศูนย์คะแนนเป็นคำตอบที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้อันนี้ให้ระมัดระวังนะครับ จากนั้นถ้าเราทำได้หนึ่งข้อก็ได้หนึ่งคะแนนสองคะแนนสามคะแนนถ้าเราทำได้ครบถ้วนก็จะเป็นยี่สิบคะแนนดังนั้นตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงยี่สิบเนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดกรณีด้วยกันดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับก็เลยจะถูกแทนด้วยเลขยี่สิบเอ็ดเมื่อเอามาเขียนในรูปของอัตราส่วนหาความน่าจะเป็นก็จะได้ว่าเท่ากับสิบแล้วหารด้วยเลขยี่สิบเอ็ดซึ่งคำตอบนี้จะไปตรงกับช้อยในข้อขอไข่นั่นเองโอเคนะครับ ครับต่อมานะครับโจทย์ในข้อต่อมาเขาบอกว่าค่าของ square root เก้านะครับที่คูณอยู่กับในวงเล็บ square root สิบบวกสามคูณอยู่กับในวงเล็บ square root สิบลบสามนั้นมีค่าเท่าใด แผนข้อนี้อันดับแรกสิ่งที่เราควรจะต้องมองก็คือเราจะเห็นว่าตัวเลขนะครับทั้งสองวงเล็บในบริเวณนี้นั้นมีลักษณะคล้ายๆกันเพียงแค่แตกต่างกันตรงที่เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบตรงนี้ซึ่งใครหลายๆคนที่ฝึกปรือเกี่ยวกับเรื่องของการทำโจทย์แนวนี้มาก็น่าจะพอมองเห็นภาพนะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวเราลองไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยครับอ่านะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ทุกๆคนมองเห็นตัวนี้นั้นนะครับจะถูกมองให้เป็นลักษณะของ square root สิบตัวนี้มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะยึดให้เป็นลักษณะของตัวหน้าแน่นอนว่าพจน์ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้คือเลขสามเหมือนกันมองให้เป็นตัวที่เขียนว่าเป็นลอลิงก็คือตัวหลังนะครับโดยต่างกันเพียงแค่เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเข้าสูตรเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังซึ่งลักษณะนี้นั้นเราเรียกว่าสูตรผลต่างกำลังสองนั่นเองซึ่งเมื่อเอาหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังแล้วนะครับผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะออกมาเป็นสูตรก็คือหน้ากำลังสองลบด้วยตัวหลังยกกำลังสองนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวหน้าของเราในที่นี้นั้นนั่นก็คือตัว square root สิบก็จะเอา square root สิบนั้นมายกกำลังสองครับส่วนตัวหลังนะครับหมายถึงบริเวณนี้ทั้งสองที่เนี่ยคือเลขสามดังนั้นเราจะเอาเลขสามมายกกำลังสองตามสูตรในลักษณะนี้แล้วเครื่องหมายตรงกลางก็จะยังเป็นลบอยู่เหมือนเดิมครับ square root สิบยกกำลังสองออกมาเป็นสิบปกติครับส่วนสามยกกำลังสองนั้นมีค่าเท่ากับเก้าแน่นอนว่าสิบลบด้วยเก้าผลลัพธ์จะเป็นหนึ่งเมื่อเอาหนึ่งไปคูณกับเก้าที่อยู่บริเวณด้านหน้าตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับเก้าซึ่งอยู่ใน square root ตัวนี้นะครับซึ่งจะพบว่า square root เก้าก็ถอดรากออกมาได้เลขสามนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงอยู่ใน choice ข้อขอไข่เด้อเด้อโอเคนะครับ ครับต่อมานะครับเป็นโจทย์ที่ถามว่าในฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับมีหมูกับไก่นั้นรวมกันอยู่ทั้งหมดสี่สิบห้าตัวด้วยกันและมีหมูเนี่ยมากกว่าไก่อยู่ทั้งหมดสามสิบห้าตัวเขาถามว่าจำนวนหมูนั้นเป็นกี่เท่าของไก่นะครับโจทย์ข้อนี้นั้นเป็นแนวของข้อสอบกพในปีหกสามที่ผ่านมานั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการคิดคำตอบของข้อนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ามาในแนวศิลปินเล็กน้อยครับคุณครูครับ <laughs> อยากให้คุณครูทุกท่านนั้นได้เห็นนะครับว่าข้อนี้นะครับเนื่องจากโจทย์นั้นมีการบอกในบริเวณนี้ครับโดยที่ผมจะทำการทำสัญลักษณ์เป็นสีนะครับเน้นไว้ตรงนี้ว่าหมูนั้นจะมีมากกว่าไก่อยู่ทั้งหมดสามสิบห้าตัวตรงนี้นะครับอยากให้คุณครูได้มามองเห็นเป็นลักษณะที่ผมนั้นได้เขียนออกมาเป็นรูปของหมูแล้วก็ไก่ไว้นะครับโดยที่เมื่อหมูนั้นมากกว่าไก่อยู่สามสิบห้าตัวถ้าเรากำหนดให้หมูนะครับซึ่งเป็นตัวแปรแรกคือตัวแปร x การที่หมูจะมีมากกว่าไก่อยู่สามสิบห้าตัวแปลว่าไก่นั้นจะต้องถูกลดลงจากหมูใช่ไหมครับถูกลดลงจากหมูทั้งหมดสามสิบห้าตัวก็คือเอาสามสิบห้าไปลบออกจาก x จึงทำให้ได้เป็นลักษณะนี้ที่เป็นลักษณะของการเขียนของไก่นั่นเองนะครับโจทย์เขาบอกอีกว่านะครับบริเวณด้านบนตรงบริเวณนี้นะครับจะเห็นว่าโจทย์บอกว่าหมูนั้นเมื่อรวมกับไก่แล้วมีทั้งหมดสี่สิบห้าตัวดังนั้นตัวแปรที่เราเขียนไว้บริเวณนี้ก็คือ x กับ x ลบสามสิบห้าเนี่ยเราจะต้องเอามารวมกัน ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วต้องได้สี่สิบห้าตามสิ่งที่โจทย์บอก นั่นก็หมายความว่าเราจะเอา x มารวมกับ x ลบสามสิบห้านะครับเมื่อทำการรวมกันก็จะพบว่า x บวกกับ x ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ตรงนี้ครับแล้วก็ลบด้วยสามสิบห้าอยู่มีค่าเท่ากับสี่สิบห้าไว้จากนั้นเราก็จะทำการย้ายสมโนครัวอีนังลบสามสิบห้าไปไว้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบวกในฝั่งนี้แบบนี้นะครับเอาสองตัวนี้มารุมมาตุ้มรุมรักกันก็จะออกมาเป็นแปดสิบแบบนี้แล้วสองที่คูณอยู่กับ x เราก็เอามาหารซะตัดทอนปึ๊บปึ๊บปั๊บออกมา x ก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบและแน่นอน x ของเรานั้นคือหมูนั่นเองจึงสรุปได้ว่าหมูมีอยู่สี่สิบตัวเมื่อเราเอาสี่สิบนะครับย้อนกลับไปแทนในบริเวณนี้สี่สิบลบสามสิบห้าไก่ก็จะมีทั้งหมดห้าตัวเมื่อสิ่งที่โจทย์ถามนั้นบอกว่าหมูเป็นกี่เท่าของไก่เราก็จะเอาจำนวนหมูตั้งครับแล้วหารด้วยจำนวนของไก่นั่นเองสี่สิบหารด้วยห้าผลลัพธ์ก็คือแปดนั่นหมายความว่าหมูนั้นเป็นแปดเท่าของไก่ซึ่งไปตอบในช้อยข้อขอควายนั่นเองพี่น้องเอ๋ยโอเคนะครับ ต่อมาครับโจทย์ข้อนี้นั้นเขาพูดถึงว่าเสื้อนะฮะตัวหนึ่งนั้นมีต้นทุนอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับต้องตั้งราคาขายกี่บาทนะครับถ้าลดให้ลูกค้าที่ซื้อด้วยเงินสดแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ จะยังมีกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแน่นอนว่าสเต็ปของการคิดข้อนี้เป็นลักษณะการคิดที่ซับซ้อนกว่าปกติที่เคยผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะมองที่ตัวยังมีกำไรตัวนี้ก่อนก่อนที่จะมาพิจารณาในส่วนนี้เพื่อที่จะตะล่อมหาในส่วนของตัวเลขที่อยู่บริเวณการตั้งราคาขายนั่นเองเดี๋ยวจะมีวิธีการคิดและขั้นตอนอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย ออกมาแล้วนะครับจะพบว่าอันดับแรกนั้นเราจะเอาตัวที่เป็นลักษณะของกำไรนั้นมาคิดก่อนโดยใช้ลักษณะของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับที่เราเรียนมาตั้งแต่สมัยอนุบาลสองนั่นเอง โอเคนะครับโดยวิธีการก็คือคำว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะมองก็คือถ้าเรามีทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเราก็จะขายที่เกินราคาขึ้นไปอีกยี่สิบบาทนั่นก็คือเราจะขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับถึงจะได้กำไรยี่สิบบาทแต่ข้อนี้นั้นโจทย์มีการกำหนดต้นทุนที่ชัดเจนมาให้เราแล้วก็คือต้นทุนของเรานั้นคือห้าสิบดังนั้นบริเวณต้นทุนตรงนี้จะเปลี่ยนจากร้อยเป็นห้าร้อยตรงนี้ครับแล้วจากนั้นก็ใช้ลักษณะของการคูณไขว้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับตัวนี้ก็จะได้ว่าห้าร้อยนั้นจะคูณไขว้ไปหาที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับแล้วนำร้อยหนึ่งนั้นไขว้ลงมาหารแบบนี้เมื่อทำการตัดทอนหารร้อยนะครับร้อยหารด้วยห้าร้อยก็จะเอาห้านั้นคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบคำตอบออกมาก็จะเป็นหกร้อยนั่นเองหมายความว่าในลักษณะนี้นั้นนะครับการที่เราจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราจะต้องขายที่หกร้อยบาทนะครับแต่นะครับเมื่อนะครับลูกค้านั้น นะครับมาซื้อด้วยเงินสดจะมีการลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะยังคงให้ได้กำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีการเราก็จะมามองจากตัวเลขที่เป็นลักษณะซื้อเงินสดแล้วมีการลดราคาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อลดราคาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าราคาขายของเราเนี่ยจะต้องขายต่ำลงจากราคา ที่ตั้งถูกต้องไหมครับดังนั้นสิ่งนี้ที่ผมจะเขียนก็คือว่าโจทย์นั้นเขาถามหาราคาที่ตั้งราคาขายผมเลยอยากให้คำว่าตั้งราคาขายนั้นอยู่บริเวณด้านขวามือเพื่อที่จะใช้ในการคำนวณได้อย่างง่ายนะครับคำว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเราขายที่ เก้าสิบ จากการตั้งราคา หนึ่งร้อย โอเคไหมครับแต่สิ่งที่เราได้จากการคำนวณเมื่อสักครู่นั้นเราจะขายที่ราคา หกร้อย เพราะฉะนั้นการตั้งราคาของเรานั้นก็จะตั้งที่ หกร้อย หกสิบเจ็ด โดยประมาณนั่นเองนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวเลขตัวนี้จะเป็น หกร้อยหกสิบหกจุดหกหกหก ไปเรื่อยๆจึงปัดขึ้นมานะครับให้อยู่ในลักษณะของตัวเลขกลมๆแล้วคำตอบของเราก็จะไปตกในช้อยข้อกอไก่นั่นเองโอเคนะครับ ครับต่อมานะครับมาดูโจทย์ในลักษณะเบาสมองเกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกำลังกันนะครับข้อนี้นั้นจะต้องอาศัยความรู้ประสบการณ์รวมถึงการมีสมบัติของเลขยกกำลังนะครับที่เราสามารถที่จะนำมาใช้และนำมาประยุกต์ในส่วนของการแก้ปัญหาในข้อนี้จะเป็นยังไงไปดูเฉลยกันเลยครับ ออกมาแล้วนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานั้นจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนที่เป็นลักษณะของตัวบนแล้วก็ส่วนที่อยู่ในลักษณะของตัวล่างที่เป็นตัวส่วนตัวนี้นะครับแยกพิจารณาดังนี้นะครับก็คือการที่เขียนในรูปเศษส่วนแบบนี้นั้นนะครับคุณครูมองให้อยู่ในรูปของตัวหารตัวนี้ครับที่เป็นตัวอัตราส่วนนั้นมองให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายหารแบบนี้เพื่อจะให้ได้ลักษณะของการพิจารณาที่ง่ายขึ้นนะครับโดยอันดับแรกเราสนใจที่ตัว เศษด้านบนก่อนนะครับโดยที่อันดับแรกนั้น a ยกกำลังติดลบนะครับเราสามารถที่จะเอาลงมาให้อยู่ในลักษณะของหนึ่งแล้วส่วนด้วย a ยกกำลังที่เป็นบวกได้ลักษณะนี้ b ก็ในทำนองเดียวกันครับการที่มี b แล้วยกกำลังติดลบสองนั้นเราสามารถที่จะมองให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือหนึ่งแล้วหารด้วย b กำลังสองได้ตัวนี้นั้นเป็นสมบัติของเลขยกกำลังที่เราควรจะต้องรู้นะครับนี่คือส่วนบริเวณของตัวเศษที่อยู่บริเวณด้านบน นะครับต่อไปเรามาลองดูตัวส่วนบ้างนะครับว่ามีวิธีการพิจารณาอย่างไร เราจะเห็นว่านะครับอันดับแรกนั้นสิ่งนี้มันเป็นลักษณะของเครื่องหมายหารใช่ไหมครับแน่นอนว่าถ้าเป็นเครื่องหมายหารตัวเลขที่เราจะเอามาเขียนก็คือ a ยกกำลัง a คูณ b แล้วยกกำลังด้วยลบสองแต่ข้อนี้นั้นนะครับเราได้มีการจัดรูปแล้วก็คือมองให้ลบสองเนี่ยอยู่ในรูปของ a b แล้วยกกำลังสองในลักษณะที่เป็นตัวส่วนไว้แบบนี้เหมือนเดิมแบบนี้โอเคนะครับ จากนั้นครับเราก็จะมีการบวกลบเศษส่วนที่บริเวณพจน์ตัวหน้าครับโดยวิธีการบวกลบเศษส่วนจะใช้วิธีการคูณไขว้จะทำให้เราได้คำตอบที่เร็วขึ้นนั่นก็คือเอา b กำลังสองไขว้ไปคูณกับเลขหนึ่งบริเวณด้านนี้จะได้ออกมาเป็น b กำลังสองครับส่วน a ที่อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ก็จะคูณไขว้ไปที่บริเวณหนึ่งตรงนี้กลายเป็น a กำลังสองบริเวณด้านบน จากนั้นครับก็อย่าลืมเอาตัวส่วนข้างล่างทั้งสองตัวนี้นะครับมาคูณกันเพราะฉะนั้น a กำลังสองคูณ b กำลังสองก็จะออกมาเป็นรูปนี้ นะครับจากนั้นบริเวณเครื่องหมายตัวนี้เราจะเคยเห็นว่าถ้าเรามีเครื่องหมายหารนั้นเราจะเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายคูณได้แล้วกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษของบริเวณตัวด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งก็จะลงมาเป็นตัวหารแล้วส่วนด้วยตัวนี้ทั้งก้อนก็จะขึ้นมาเป็นบริเวณด้านบนแต่เป็นลักษณะของการคูณกันดังนั้นตัวเลขนะครับบริเวณสองตัวนี้จะเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันโดยสมบัติของตัวนี้จะพบว่า a b แล้วยกกำลังสองด้านนอกมีลักษณะของการกระจายเลขสองเข้ามาข้างในได้กลายเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองซึ่งแปลว่าสองค่านี้มีค่าเท่ากันจึงตัดทอนกันออกไปเหลือแค่ a กำลังสองกับ b กำลังสองบริเวณนี้นะครับเลยสลับตำแหน่งเขียนนิดนึงเพื่อให้มันตรงกับในโจทย์ที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ a กำลังสองบวก b กำลังสองในช้อยข้ององูนั่นเองโอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวเลขจำนวนที่มากที่สุดครับที่หารสองร้อยเจ็ดสิบเก้ากับห้าร้อยเก้าสิบสองแล้วเหลือเศษหกและเจ็ดตามลำดับนั้นคือข้อใดนะครับงั้นข้อนี้นั้นสิ่งที่เราจะมองเห็นอันดับแรกเนี่ยคำว่ามากที่สุดที่หารตัวนี้เราน่าจะต้องนึกไปถึงเรื่องของหอรมนั่นเองและแน่นอนว่าถ้าเป็นหอรมที่ถามหาเศษในลักษณะนี้นั้น นะครับที่เป็นลักษณะเศษแล้วตามลำดับแบบนี้มันจะมีวิธีคิดเฉพาะซึ่งเราควรจะต้องรู้ไว้นะครับเพื่อที่จะได้นำไปแก้โจทย์ในลักษณะเดียวกันนี้ให้จงได้ก็แล้วกันเดี๋ยวจะมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งแรกนะครับในสิ่งที่เรานั้นรู้ว่าโจทย์ข้อนี้เป็นแนวของหรมสิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาและนึกได้ก็คือว่าเราจะต้องเอาตัวเลขตัวนี้ครับไปลบกับตัวเศษก่อนอ่าเอาตัวเลขตัวที่สองก็ไปลบกับเศษตัวที่สองตามนี้จะได้ว่าเอาสองร้อยเจ็ดสิบหกครับไปลบด้วยหกนะครับเหลือที่สามร้อยเจ็ดสิบสามอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบสามครับแล้วก็บริเวณนี้นั้นห้าร้อยเก้าสิบสองลบออกไปด้วยเจ็ดครับจะเหลือคำตอบอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบห้านั่นเองวิธีการนี้นะครับเมื่อเราลบแล้วจะทำให้ตัวนี้ไม่เหลือเศษแล้วนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะหารนะครับร่วมได้ในตัวเลขที่เราต้องการนั่นเองเนาะความหมายก็คือเอาสองตัวนี้นั้นไปหาหรมต่อนั่นเองครับวิธีการหาหรมก็อย่างที่เราเคยได้เรียนรู้กันก็คือการหารนั้นจะต้องหารได้ทั้งสองจำนวนที่อยู่บริเวณด้านในเครื่องหมายตัวนี้นะครับพบว่าถ้าเราเอาสามหารก่อนครับตัวแรกจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเก้าสิบเอ็ดส่วนตัวที่สองเมื่อหารแล้วจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเองจากนั้นต้องมาคิดต่อว่าสองตัวนี้มีเลขอะไรที่หารได้อีกไหมนะครับจึงไปพบว่าสิบสามสามารถหารได้ทั้งสองเลขซึ่งสิบสามหารเก้าสิบเอ็ดนะครับเก้าสิบเอ็ดหารด้วยสิบสามนั้นก็จะมีค่าเท่ากับเลขเจ็ดแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับหารด้วยสิบสามก็จะมีค่าเท่ากับสิบห้าจากนั้นจะสังเกตเห็นว่าสองตัวเลขนี้นะครับไม่สามารถหาตัวเลขอื่นที่เป็นการหารได้ทั้งสองตัวจึงยุติการหารครับเพราะฉะนั้นผลหารของเราที่เป็นหรมนะครับก็คือเอาตัวเลขสองตัวนี้มาคูณกันออกมาเป็นคำตอบก็คือสามสิบเก้าในช้อยข้อขอไข่นั่นเองซึ่งวิธีการตรวจคำตอบของข้อนี้นะครับเราก็จะลองเอาสามสิบเก้านั้นลองไปหารตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เมื่อเราลองตั้งหารจะพบว่าเศษของเรานั้นจะเป็นหกและเจ็ดตามลำดับที่เขาแจ้งทุกประการนั่นเองก็แปลว่าคำตอบที่เราตอบในช้อยข้อขอไข่นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนั่นเอง โอเคนะครับ คำถามต่อมาครับเขาถามว่าลวดเส้นหนึ่งนั้นนะครับมีความยาวอยู่ที่ยี่สิบหน่วยครับนำมาดัดแปลงนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับที่มีด้านทั้งสามนั้นเป็นจำนวนนับนะครับได้ทั้งหมดกี่แบบด้วยกันอันดับแรกสิ่งที่เราควรจะต้องยอมรับกันก่อนก็คือว่าข้อนี้นั้นเราจะต้องอาศัยการสร้างรูปให้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะครับแน่นอนว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั้นก็คือสามเหลี่ยมที่มีลักษณะของด้านสองด้านนะครับที่ยาวเท่ากันแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นฐานนะครับที่ยาวไม่เท่ากับเพื่อนนั่นเองข้อพึงระวังของข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีลักษณะของการชี้แจงว่าด้านทั้งสามต้องเป็นจำนวนนับนะเป็นทศนิยมไม่ได้เพราะฉะนั้นจะมีวิธีการคิดอย่างไร เราลองไปดูกันเลยครับอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะพบว่าคำตอบของเรานั้นคุณครูได้เขียนออกมาในรูปของการเขียนออกมาเป็นความยาวของด้านแต่ละด้านนะครับโดยจะพบว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยจะต้องมีด้านทั้งสองด้านนะครับที่มีความยาวเท่ากันในลักษณะนี้นะครับหลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตัวเลขอื่นๆเช่นสิ ห้า ห้า ใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่ง สิบสอง สี่ สี่ ทำไมไม่ถูกนำมาเขียนในลักษณะของการทำเป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ต้องขอเรียนทุกๆท่านอย่างนี้ว่า ในความรู้ของการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ เขาบอกว่าจะต้องเอาด้านที่สั้นสองด้านนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อรวมแล้วจะต้องมีค่ามากกว่าด้านที่สามหรือยาวกว่าด้านที่สามที่เป็นด้านที่ยาวที่สุดเสมอ ถึงจะสามารถสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้นั้นจากการสังเกตนะครับ เราจะพบว่าข้อนี้มีสองกับอีกเก้าอีกตัวหนึ่งเมื่อเรารวมกัน ตัวนี้มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดซึ่งเกินตัวเลขตัวที่สามก็แปลว่าทำได้ หกกับเจ็ดตัวนี้ถ้าเราเอามารวมกันเป็นสิบสามก็เป็นตัวเลขที่เกินเจ็ดสามารถทำได้ ตัวนี้ครับบริเวณนี้สี่แปดแปดตัวนี้นะครับไม่ได้ใบหวยใครนะ <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะเอารวมกันครับก็จะเป็นสิบสองซึ่งก็เกินเลขแปดตัวนี้ และตัวนี้ครับแปดกับหกรวมกัน อ่าโทษทีครับต้องเป็นหกกับหกรวมกันเพราะต้องเอาด้านสั้นสองด้านรวมกันเป็นสิบสองก็จะพบว่าคำตอบนั้นก็ยังมีค่ามากกว่าเลขตัวที่เป็นด้านตัวที่สามอยู่ดีก็แปลว่าสี่ตำแหน่งนี้นะครับที่คุณครูได้เขียนให้พวกเราดูนั้นแปลว่าตัวนี้นั้นถูกต้องแล้วนั่นเองแต่ทีนี้มาดูข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมสิบ ห้า ห้าหรือแม้กระทั่งสิบสอง สี่ สี่มันไม่สามารถที่จะเอามาเขียนหรือนับในลักษณะของแบบที่เราต้องการได้ความหมายของเรามีข้อจำกัดอยู่อย่างนี้ครับก็คือเมื่อเราลองนำเอาสี่กับสี่มาบวกกันซึ่งพบว่าจะมีคำตอบเท่ากับแปดเมื่อเป็นแปดซึ่งแปดเนี่ยไม่ได้มีความยาวหรือมีค่าเกินสิบสองก็จะทำให้ไม่สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมในลักษณะความยาวแบบนี้ได้ ในขณะเดียวกันครับทำนองเดียวกันห้ากับห้าเมื่อรวมกันแล้วเป็นสิบซึ่งไม่ได้มากกว่า ด้านของ ด้านที่สามที่เหลืออยู่นะครับก็แปลว่าลักษณะนี้เราก็จะไม่สามารถสร้างได้เช่นกัน แน่นอนว่าคำตอบของเราในข้อนี้จึงมีแค่สี่รูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบในช้อยข้อขอไข่นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อสอบข้อสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับที่ได้จัดทำขึ้นหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาศึกษายังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับในข้อสุดท้ายนี้นะครับเขาบอกว่าต้อมนั้นมีแปลงผักอยู่ที่สี่ร้อยตารางวาครับโดยถ้าต้อมนั้นปลูกคะน้าไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และแตงกวาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะครับพื้นที่ที่เหลืออยู่นั้นเขาจะปลูกพริก โดยที่ต้อมนั้นนะครับอยากทราบว่ามีพื้นที่ในการปลูกพริกนั้นกี่ตารางวานั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้อันดับแรกนะครับเราจะต้องมาเช็คที่หน่วยของการตอบซึ่งจะพบว่าหน่วยที่โจทย์กำหนดมานั้นเป็นตารางวาและสิ่งที่เขาถามนั้นเป็นตารางวานั่นหมายถึงว่าเราไม่ต้องคำนึงถึงลักษณะของการเปลี่ยนหน่วยแต่อย่างใดครับวิธีการคิดคำนวณออกมาจะเป็นในลักษณะหน้าตาแบบนี้นั่นเองไปดูกันเลยครับอาออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับคิดอย่างง่ายเลยข้อนี้นั้นเนื่องจากว่าเขาปลูกคะน้าแล้วก็ปลูกแตงกวาไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดแปลว่าเราเอาสามสิบกับยี่สิบห้านั้นสามารถมารวมกันได้ครับพบว่าเป็น ห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรครับที่เหลือพริกนะครับที่จะต้องปลูกนั้นก็จะมีค่าเท่ากับเอาหนึ่งร้อยตั้งไว้แล้วลบด้วย ห้าสิบห้า ก็จะพบว่าเหลือแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะลงพริกได้นะครับซึ่งวิธีการก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มองให้เป็น สี่สิบห้า แล้วหารด้วยหนึ่งร้อยซะจากนั้นก็คูณตำแหน่งของแปลงผักทั้งหมดที่ต้อมมีนะครับนั่นก็คือสี่ร้อยจะเห็นว่าบริเวณนี้นั้นเขาก็จะมีการตัดทอนตัวเลขกันอย่างสวยงามนะครับนั่นก็คือตัวนี้ตัดตึ๊บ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 ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า คูณอยู่กับเลขสี่ที่เหลือตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวซึ่งจะพบว่าคำตอบของเขาก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบซึ่งไปตรงกับช้อยในข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับยังไงยังมีข้อสอบดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมรับฟังกันวันนี้ต้องลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ